ไม่รู้ว่าทุกคนจะสนใจหัวข้อนี้หรือเปล่านะ แต่ว่าถามว่าต้องหน้าเต็มขนาดนี้ไหมก็คงไม่ต้องนะคะ
ถูกไหม
แต่ว่าเดี๋ยววันนี้ต้องสวยนิดนึง จะไปซื้อของเอ่อออกกล้องนะคะแต่เดี๋ยว
เยอะมากเลยเนี่ย ไม่รู้อะไรมากมายนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน Welcome back to jinnyelle Diary นะคะ วันนี้มีสาระค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้จะพาไปซื้อของเข้าบ้านกัน มีคนคำถามคำถามหลายคำถามเกี่ยวกับการย้ายประเทศย้ายเมือง โดยเฉพาะการมาอยู่เพิร์ธเนี่ย ความเป็นอยู่ค่าครองชีพเป็นยังไงบ้าง มีใครอยากรู้ไหมเอ่ย ถ้ามีใครอยากรู้นะคะ วันนี้จินจะพาทุกคนไปซื้อของเข้าบ้าน แล้วก็ไปดูว่าสินค้าเครื่องใช้แต่ละอย่างเนี่ยในห้างในซูเปอร์มาร์เก็ตของที่เนี่ยราคาเป็นยังไงบ้างนะคะ ยังไงไปดูกันเลยค่ะ bye
ใช้ถุงพลาสติกนะคะ เดี๋ยวเราต้องเอาถุงไปเอง ไปไปกันเลย เห็นไหมคะอะโวคาโดแค่ลูกละหนึ่งเหรียญยี่สิบเองค่ะ อุ้ยน่ากิน แล้วก็มาดูกันที่แอปเปิลนะคะ แอปเปิลนี่สามเหรียญเก้าสิบต่อกิโลนึง อันนี้ส้มเหมือนบ้านเราเลยค่ะ นี่โลละสองเหรียญเจ็ดสิบ ตอนนี้กำลัง season เลยนะคะ ดูสิ สวยเชียแตงโมนะคะกิโลละหนึ่งเหรียญห้าสิบค่ะ อันนี้ถือว่าถูกนะเนี่ยโหกำละสองเหรียญเองอะแพงมากนะอันเนี้ยของโคเลยก็จะถูกหน่อยนะแค่สองเหรียญเองนะคะ อันนี้แบบเป็น super soft sandwich mince นะคะมันจะมีแบบ regular อย่างนี้นะคะ แล้วมันก็จะมีแบบ lean ด้วย นี่ก็ยัง regular อยู่ เดี๋ยววันนี้เราจะซื้อที่มันผสมด้วยเห็นไหมอันเนี้ยเก้าเหรียญห้าสิบเอง ไก่เป็นตัวนะคะ ก็อยู่ที่เท่านี้นะ ไก่ตัวนี้ตัวใหญ่มากค่ะ เพื่อนซื้อหมูเป็นก้อนอ่ะ มันจะคุ้มกว่านะ อันนี้สิบห้าเหรียญสำหรับสองกิโลเห็นไหม มันจะมีส่วนขาแล้วก็นี่จะเป็นส่วน shoulder นะคะ ก็จะได้คุ้มกว่าถ้าเกิดว่ากินหลายคน ขนมมีหลายแบบเลยอ่ะ อันนี้อร่อยมากทุกคน มันจะเป็นแบบว่าคล้ายๆ Snack Jack อ่ะ มันไม่ทอดแต่มันอบนะ ชอบมากเลยอันเนี้ยนะคะสี่เหรียญนี้ อันนี้น้ำเปล่านะคะอ่าราคาเก้าเหรียญนะ มีทั้งหมดน่าจะมีทั้งหมดยี่สิบสี่แพ็คไหมเนี่ย น้ำเปล่าที่นี่ประมาณเก้าเหรียญนะคะ ถ้าบางคนชอบกินน้ำในขวดนะคะข้าวหอมมะลิยี่ห้อนี้นะคะ ราคาห้ากิโลยี่สิบ นี่ก็ยี่ห้อ นี่ยี่ห้อนี้ก็ดังนะ Sunrise เนี่ย ถ้าเกิดใครอยากจะประหยัดหน่อยก็ห้ากิโล หกเหรียญนะ ก็ราคาอยู่ที่สองเหรียญห้าสิบนะคะ นี้ นี้ต้องมีนะนะคะ อัลตร้าทีนี้ก็ดีมากเลย สิบสอง แผ่น ราคาอยู่ที่ สี่เหรียญยี่สิบนะคะ ใช้ดียี่ห้อเนี้ย เป็นเงินไทยเท่าไหร่ เดอร์นะ ราคาอยู่ที่ สิบห้า เหรียญสำหรับ สี่ร้อย มิลนะคะ จะมีบางทีไอ้ป้ายเหลืองเนี่ยมันจะเป็นแบบลดราคาเห็นไหมเนี่ย นี่ครึ่งราคาเอง เหลือหกเหรียญห้าสิบ ถ้ามาซื้อตอน sale sale มันก็ถูกนะคุณอะไรอย่างนี้ก็มีนะคะ เนี่ยตอนนี้ลดเต็มเลย ราคาเหลือแปดเหรียญเอง แบบนี้ก็มี ครีมนวดอะไรมีเยอะเลยนะคะ หลายยี่ห้อ โดฟก็มี ซันซิลก็มีนะ ซันซิลอันนี้ราคาอยู่ที่ห้าเหรียญสามสิบ แบบขวดใหญ่ก็มีนะ นี่นะคะ ยาสีฟันคอนเกต ร้อย ร้อยสิบกรัม นะคะ สี่เหรียญแปดสิบ แบบครึ่งราคานี้ก็มี whitening ก็สามเหรียญห้าสิบ ไปดูยี่ห้ออื่นกันบ้าง Oral B ก็มี
ค่ะผงซักฟอกยี่ห้อแฟบก็มี แล้วก็นี่คอเซิร์ฟนะคะ นะคะ มีหลายแบบ Attack ก็มีนะคะ คล้ายๆของบ้านเราเลยนะคะเนี่ย มีหลายยี่ห้อเลยค่ะ
คนครึ่งราคาเองถูกมาก
น้ำยาล้างจานนะคะ ยี่ห้อนี้ Morning Fresh คิดว่า Made in Australia นะทุกคนราคา กระดาษชำระคลินิกนะคะ สิบห้า เหรียญ ส่วนกองนี้นี่จะถูกกว่าหน่อยนะคะ ราคาอยู่ที่ สิบ เหรียญค่ะ เอาล่ะ เปลี่ยนมาร้านขายของเอเชียบ้างนะคะ มาดูสินค้าพวกพริกแกงนะคะ แล้วก็ซอสต่างๆนะคะ นะคะ ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมนะคะ แล้วก็จะมีแบบถั่วเหลืองด้วย โอ้ย ไม่อดอยากนะคะ อยู่ที่นี่มีหลายอย่างเชียว
ราคาอยู่ที่สี่เหรียญสี่สิบเก้านะคะ
มาดูกันที่น้ำมันหอยบ้างนะคะ นี่มีทั้ง
เป็นสูตรเจ
แบบปกติแล้วก็สูตรเจนะคะ
Vegetarian วันนี้เอาแบบสูตรปกติขวดหนึ่ง มาม่าไทยนะคะรสหมูสับ เท่าไหร่ ห้าแพ็คสี่เหรียญสี่สิบเก้านะคะ แต่ว่าจินชอบกินของเกาหลีอันนี้ อันนี้อยู่ที่อู้นี้เซลล์เหลือห้าเหรียญเองอะนี้ก็มีเย็นตาโฟท่าสยามมีอะไรน้ำตกเหรอ ก๋วยเตี๋ยวเล็กเส้นเล็กนี่ก็มีนะคะ มียี่ห้อไทย ยี่ห้อไทยแยกขายเยอะมากเลยทุกคน ของไทย อุ๊ย อันนี้ลดราคาด้วยหมูสับเหลือแค่สามสิบเก้าเซนต์เองทุกคน อันนี้มันเป็นแพ็คเล็กเห็นไหมเนี่ย อันนี้เหลือสามสิบเก้าเซนต์เองอะเออถูก
อาขาดไม่ได้เลยก็ต้องไข่ไก่นะคะ มาดูกันว่าขนาด เจ็ดร้อย กรัมเนี่ยราคาเท่าไหร่นะ คือร้านเอเชียร้านนี้นี่คือแบบว่ามีผักเยอะมากวันนี้คือเชลฟ์เต็มค่ะ
ได้มาเยอะมากเลยเนี่ย ไม่รู้อะไรมากมายนะ
ทุกคนเสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะคะเขาต้องดื่มน้ำเลยทีเดียวเพราะว่าโอ้โห เดินรอบห้างเลยอะ่ะ เดี๋ยวกลับบ้านไปดูกันนะคะว่าราคาบิลทั้งหมดเท่าไหร่รวมทั้ง จี เอส ที ด้วยนะคะสำหรับความเป็นอยู่สำหรับบ้านที่มีสองคนนะคะ ไปดูกันว่าอยู่ที่ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวไปกันเลยค่ะไปดูกัน ค่ะสำหรับบิลแรกนะคะ ราคา เจ็ดสิบสี่จุดหนึ่งเจ็ด รวม จี เอส ที แล้ว บิลที่สองนะคะ ห้าสิบหกจุดศูนย์ห้า รวม จี เอส ที แล้ว และบิลสุดท้าย ยี่สิบห้าจุดหกแปด รวม จี เอส ที แล้วเช่นกันค่ะ ราคารวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบห้าจุดเก้า เหรียญค่ะ
ค่ะสำหรับสรุปแล้วนะคะ ถ้าสมมติว่า ใครที่ใช้จ่ายไม่เกินวีคละสองร้อยนะคะสำหรับการซื้อของกินของใช้เนี่ยก็ถือว่าประหยัดพอสมควรนะคะ เพราะว่าถ้าคุณมีครอบครัวใหญ่เนี่ย ก็จะใช้จ่ายมากกว่านี้เยอะเลยนะคะ แล้วถ้าเกิดสมมติสำหรับนักเรียนหรือใครที่มาอยู่ใหม่ๆนะคะ แล้วทำงานร้านอาหารเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเลี้ยงข้าวก็คือคุณจะประหยัดในเรื่องของค่ากินไปได้เยอะเลยนะคะแล้วก็อาจจะใช้เพียงเล็กน้อยในเรื่องของค่าซื้อซื้อของใช้นะคะ ยังไงก็ตามนะคะ แล้วอันนี้แล้วแต่ไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนเลยนะคะว่าจะใช้จ่ายประหยัดหรือว่าสามารถเก็บเงินได้แค่ไหน แต่ยังไงก็ตาม
ถ้าใครชอบหัวข้อนี้นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ให้จินด้วยนะคะ เพราะว่าจะได้เป็นกำลังใจให้จินเนี่ยทำหัวข้อเกี่ยวกับความเป็นอยู่หรือว่าการใช้ชีวิตที่เพิร์ธต่อไปค่ะ ขอบคุณมากนะคะ บาย